หลายท่านหลายคนครับตั้งค่าของ stream สำเร็จแล้ว ฟังนี่ดีนะครับ เกณฑ์ในการรับชมวิดีโอ60,000นาทียังบ่ถึงนะครับ เราก็ต้องพยายามสร้างคลิปแล้วก็ไปมีส่วนร่วมต่อๆไปบ่ล่ะครับ แล้วก็สองนะครับ นั่นแหละครับหลังจากที่ตั้งค่า stream เราโดนบัญชีพี่น้องก็ลงคลิปไปนะครับ หลังจากลงคลิปครบสมบูรณ์ตามที่เขาต้องการเขาจะแจ้งอยู่นี่ครับ เวลาครับเวลาในการทำคลิปบ่ถึง3นาทีอาจจะนาทีกว่าๆ2นาทีนะครับ พี่น้องต้องเฮ็ดคลิป เพียงแต่ว่าปิดติดกากบาทข้อที่2แล้วก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ นะครับเนาะ ข้อที่3ก็คือ จำนวนผู้ติดตามสุทธิครบ 5,000 พี่น้องลองไปเปรียบเทียบเบื้องข้อที่4ติดกากบาทคือกัน นั่นแหละครับ บ่ได้ครับโฆษณาบ่ลงแน่นอนครับ ถึงจะเป็น รับชมผ่านวิดีโอผ่าน6นาทีก็ตาม แต่ว่าบ่สามารถที่จะดึงโฆษณาอยู่นี่ครับ เวลาครับเวลาในการทำคลิปบ่ถึง3นาทีอาจจะนาทีกว่าๆ2นาทีนะครับ พี่น้องต้องเฮ็ดคลิปนะครับสละเวลาฟังจัก5นาทีครับบ่โดนครับ หลายท่านหลายคนนะครับ เดี๋ยวนี้ยังเป็นปัญหาเป็นประเด็นอยู่ครับก็นะครับสละเวลาฟังจัก5นาทีครับบ่โดนครับ หลายท่านหลายคนนะครับ เดี๋ยวนี้ยังเป็นปัญหาเป็นประเด็นอยู่ครับกนิมานเท่านั้นครับ สรุปแล้วพี่น้องโฟกัสไปคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่ หลายๆครับ เรื่องที่2ครับสำคัญคือกันครับ เพียงแต่ว่าปิดติดกากบาทข้อที่2แล้วก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ นะครับเนาะ ข้อที่3ก็คือ จำนวนผู้ติดตามสุทธิครบ 5,000 คนดีใจแล้วครับก็กำลังคิดเงิน รวบรวมยอดเหรียญในเฮาว่ามันจะได้เท่าใดฮอด100เหรียญเขาก็จะโอนให้ แน่นอนครับนี่ก็คือสรุปว่าพี่น้องคนดีใจแล้วครับก็กำลังคิดเงิน รวบรวมยอดเหรียญในเฮาว่ามันจะได้เท่าใดฮอด100เหรียญเขาก็จะโอนให้ แน่นอนครับนี่ก็คือสรุปว่าพี่น้องหลายแต่ว่าคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่นี่พี่น้องบ่ค่อยลงครับ ต่อไปเนี่ยพี่น้องโฟกัสนะครับแต่พี่น้องช่องใดก็ตามครับติดกากบาท ในข้อที่2คนดีใจแล้วครับก็กำลังคิดเงิน รวบรวมยอดเหรียญในเฮาว่ามันจะได้เท่าใดฮอด100เหรียญเขาก็จะโอนให้ แน่นอนครับนี่ก็คือสรุปว่าพี่น้องคือติดกากบาท ข้อที่2ครับ และท่านหลายคนก็บ่เข้าใจว่าข้อที่2มันอยู่ไสนะครับ อยู่จุดใดครับ หลายแต่ว่าคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่นี่พี่น้องบ่ค่อยลงครับ ต่อไปเนี่ยพี่น้องโฟกัสนะครับแต่พี่น้องช่องใดก็ตามครับติดกากบาท ในข้อที่2ตอนแรกยังเกิน2ทุ่มครับ5โมงแลงฮอด2ทุ่ม ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นฮอด8โมงแล้วก็ช่วงเที่ยง5โมงเช้าฮอดบ่ายโมงครับ เพราะระบบ AI เพิ่นจะดันน้องเข้าไปตรงเครื่องมือการสร้างรายได้นะครับของ stream ครับ โฆษณาของ stream นะครับพี่น้องเข้าไปเลยครับ มันจะมีหาคอครับอยู่หันหลังจากแตกกับแล้วต้องโฟกัสไปคลิป ช่องคุณคิดอะไรอยู่หลายกว่าคลิปเดียว นะครับกากบาทข้อ2ก็จะหายแล้วก็โดนระงับบัญชีก็จะกลับขึ้นมาช่วงนั้นครับ ดันให้ที่ว่าเฮาแยกเวลาลงอย่าไปลงอัดกันนะครับมันจะไปกองกัน AI บ่สามารถที่จะดันคลิปเฮาขึ้นได้ครับแล้วก็ บ่อยากสงสัยถ้าเจ้าของถูกรับเชิญตั้งค่า stream แล้วก็ตั้งสำเร็จแล้ว ให้พี่น้องช่วงบ่ทันได้ผ่านนี่ครับ น้องพยายามลงคลิปยาว เช้าอย่าเกิน8โมงเช้าเที่ยงอย่าเกินบ่ายโมงครับ นะครับสละเวลาฟังจัก5นาทีครับบ่โดนครับ หลายท่านหลายคนนะครับ เดี๋ยวนี้ยังเป็นปัญหาเป็นประเด็นอยู่ครับกนิมานเท่านั้นครับ สรุปแล้วพี่น้องโฟกัสไปคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่ หลายๆครับ เรื่องที่สองครับสำคัญคือกันครับ บ่อยากสงสัยถ้าเจ้าของถูกรับเชิญตั้งค่า stream แล้วก็ตั้งสำเร็จแล้ว ให้พี่น้องช่วงบ่ทันได้ผ่านนี่ครับ น้องพยายามลงคลิปยาว บ่อยากสงสัยถ้าเจ้าของถูกรับเชิญตั้งค่า stream แล้วก็ตั้งสำเร็จแล้ว ให้พี่น้องช่วงบ่ทันได้ผ่านนี่ครับ น้องพยายามลงคลิปยาวนี่แหละครับพี่น้องก็เลยโดนระงับบัญชีชั่วคราว แล้วก็บาดที่นี่ตกใจนึกว่าเขาปิดกั้นการสร้างรายได้ เขาบ่ปิดกั้นนะครับฮอด5นาทีแล้วครับ จริงอยู่ครับ Facebook เขาบอกตั้งแต่3นาทีขึ้นไป แต่ว่าเฮาลองเฮ็ด5นาทีครับ6-7นาทีก็ได้ครับแต่ว่า บ่อยากสงสัยถ้าเจ้าของถูกรับเชิญตั้งค่า stream แล้วก็ตั้งสำเร็จแล้ว ให้พี่น้องช่วงบ่ทันได้ผ่านนี่ครับ น้องพยายามลงคลิปยาว5นาทีนะครับ พี่น้องเฮ็ดไปเลยครับมันจะเกี่ยวโยงไปกับกากบาทในข้อที่2นั่นแหละครับและท่านหลายคนก็เป็นกังวลต่อไปนี้ถ้าบ่อยากเป็นกังวลบ่ต้องเกิน7นาทีครับเพราะว่ามันอาจจะส่งบ่ได้โพสต์บ่ได้นะครับ5-7นาทีพี่น้องลองสั่งมานะครับ มันจะเป็นผลดีต่อพี่ตอน2นะครับ นั่นแหละครับหลังจากที่ตั้งค่า stream เราโดนระงับบัญชีพี่น้องก็ลงคลิปไปนะครับหลังจากลงคลิปครบสมบูรณ์ตามที่เขาต้องการเขาจะแจ้ง5นาทีนะครับ พี่น้องเฮ็ดไปเลยครับมันจะเกี่ยวโยงไปกับกากบาทในข้อที่2นั่นแหละครับและท่านหลายคนก็เป็นกังวลต่อไปนี้ถ้าบ่อยากเป็นกังวล บ่อยากสงสัยถ้าเจ้าของถูกรับเชิญตั้งค่า stream แล้วก็ตั้งสำเร็จแล้ว ให้พี่น้องช่วงบ่ทันได้ผ่านนี่ครับ น้องพยายามลงคลิปยาว บ่แม่นเริ่มต้นเฮ็ดใหม่นะครับก็คือเราต้องไปสร้างคลิปที่ดีๆมีสาระแล้วก็เน้นเวลา ในเกณฑ์ที่เขากำหนดมาครับเกณฑ์ที่เขากำหนดก็คือตอนแรกอย่าเกิน2ทุ่มครับ5โมงแลงฮอด2ทุ่ม ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นฮอด8โมงแล้วก็ช่วงเที่ยง5โมงเช้าฮอดบ่ายโมงครับ เพราะระบบ AI เพิ่นจะดันฮอด5นาทีแล้วครับ จริงอยู่ครับ Facebook เขาบอกตั้งแต่3นาทีขึ้นไป แต่ว่าเฮาลองเฮ็ด5นาทีครับ6-7นาทีก็ได้ครับแต่ว่าปริมาณเท่านั้นครับ สรุปแล้วพี่น้องโฟกัสไปคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่ หลายๆครับ เรื่องที่2ครับสำคัญคือกันครับน้องเข้าไปตรงเครื่องมือการสร้างรายได้นะครับของ stream ครับ โฆษณาของ stream นะครับพี่น้องเข้าไปเลยครับ มันจะมีหาคอครับอยู่หันหลังจากแตกกับแล้วมาตอนนี้กำลังประมวลผล พี่น้องคำว่าประมวลหลายอย่างครับเขาเลยบ่เลือกลงถ้าลงไปแล้วครับอย่าลืมครับ มันจะบ่เกิดประโยชน์ต่อโฆษณาเขาครับเสียประโยชน์ซื่อๆเสียเปล่าฝากเป็นกำลังใจครับพี่ๆน้องๆครับ หลายท่านหลายคนครับตั้งค่าของ stream สำเร็จแล้ว ฟังนี่ดีครับนี่แหละครับพี่น้องก็เลยโดนระงับบัญชีชั่วคราว แล้วก็บาทที่นี่ตกใจนึกว่าเขาปิดกั้นการสร้างรายได้ เขาบ่ปิดกั้นนะครับน้องทุกช่องแล้วครับสามารถ ดึงโฆษณาลงได้ดีครับอย่าลืมครับหลายแต่ว่าคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่นี่พี่น้องบ่ค่อยลงครับ ต่อไปเนี่ยพี่น้องโฟกัสนะครับแต่พี่น้องช่องใดก็ตามครับติดกากบาท ในข้อที่2 Facebook ข้อที่2นั่นแหละครับติดกากบาทแต่ว่า เนื้อหาที่เราเฮ็ดไปมันเป็นไปตามนโยบายการสร้างรายได้ของ Facebook อยู่แล้วครับหาหน้าที่นะครับ พี่น้องเฮ็ดไปเลยครับมันจะเกี่ยวโยงไปกับกากบาทในข้อที่2นั่นแหละครับและแต่ละคนก็เป็นกังวลต่อไปนี้ถ้าบ่อยากเป็นกังวลข้อที่2ครับบ่ต่างจากข้อที่4ยังบ่ถึงเกณฑ์ครับ เกณฑ์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าพี่น้องติดกากบาทก็คือเราทำคลิปไปครับ โฆษณาเขาจะ เลือกลงเฉพาะคลิปที่เน้นเนื้อหาสาระ เท่านั้นครับถ้าเนื้อหาสาระบ่ดีบ่โดดบ่เด่นหรือว่าอธิบายความหมายบ่เข้าใจ ลงได้ครับเพราะว่าบางที่อาจจะเป็นคลิปจับใจบ่มีสาระอย่างเพียงแต่ว่าเฮ็ดไปเพราะว่าเพื่อที่จะดึงเวลา60,000 นาทีของ โฟกัสคลิปยาวแล้วครับ ลงไปเลยครับ 2-3 คลิป4คลิปก็แล้วแต่ พี่น้องครับอย่างน้อยๆเขาจะให้ต่ำก็มื้อละ3คลิปพอดีครับข้อที่2ครับบ่ต่างจากข้อที่4ยังบ่ถึงเกณฑ์ครับ เกณฑ์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าพี่น้องติดกากบาทก็คือเราทำคลิปไปครับ2นะครับ นั่นแหละครับหลังจากที่ตั้งค่า stream เราโดนระงับบัญชีพี่น้องก็ลงคลิปไปนะครับหลังจากลงคลิปครบสมบูรณ์ตามที่เขาต้องการเขาจะแจ้งนี่แหละครับพี่น้องก็เลยโดนระงับบัญชีชั่วคราว แล้วก็บาทที่นี่ตกใจนึกว่าเขาปิดกั้นการสร้างรายได้ เขาบ่ปิดกั้นนะครับ พี่น้องลองไปเปรียบเทียบเบื้องข้อที่4ติดกากบาทคือกัน นั่นแหละครับ เช้าจะเกิน8 โมงเช้าเที่ยงจะเกินบ่ายโมงครับ ก็คือติดกากบาท ข้อที่2ครับ และท่านหลายคนก็บ่เข้าใจว่าข้อที่2มันอยู่ไสนะครับ อยู่จุดใดครับ พี่5 นาทีนะครับ พี่น้องเฮ็ดไปเลยครับ มันจะเกี่ยวโยงไปกับกากบาทในข้อที่2นั่นแหละครับและท่านหลายคนก็เป็นกังวลต่อไปนี้ถ้าบ่อยากเป็นกังวลน้องเข้าไปตรงเครื่องมือการสร้างรายได้นะครับของ stream ครับ โฆษณาของ stream นะครับ พี่น้องเข้าไปเลยครับ มันจะมีหาข้อครับอยู่หันหลังจากแตะกับแล้ว บ่อยากสงสัยถ้าเจ้าของถูกรับเชิญตั้งค่า stream แล้วก็ตั้งสำเร็จแล้ว ให้พี่น้องช่วงบ่ทันได้ผ่านนี่ครับ น้องพยายามลงคลิปยาวเขาก็บอกให้เฮาว่าไปเริ่มต้นทำคลิปใหม่ครับ บ่ต้องเกิน 7 นาทีครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งบ่ได้โพสต์บ่ได้นะครับ5 ถึง 7 นาทีพี่น้องลองสั่งมานะครับ มันจะเป็นผลดีต่อพี่ต่อน้อง เพียงแต่ว่าปิดติดกากบาทข้อที่2แล้วก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ นะครับเนาะ ข้อที่ 3 ก็คือ จำนวนผู้ติดตามสุทธิครบ 5,000 ยังไม่ถึงนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือ คุณมีการแชร์คลิปวิดีโอครบ 5